Test test ผม gaz0k นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงความสามารถของ Support Card ในเกม Anime Card Battle กันนะครับผมว่าแต่ละใบเนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วก็แนะนำการใช้งานด้วยนะครับผม ถ้าอยากดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ
หากคุณเป็นคนที่กำลังเล่นเกม Roblox ที่ต้อง AFK นานๆ เช่น AFK ฟาร์มการ์ดใน Anime Card Battle AFK ฟาร์มเพชรในเกม Anime Defender ฟาร์มเพชรในเกมเพชรซิม หรือ AFK หาพลังเท่ๆใน Soul ING แล้วไม่มีเวลาฟาร์ม หรือฟาร์มแล้วเครื่องร้อน ใช้ทรัพยากรเยอะจนเกินไป ผมขอแนะนำ ยู จี Phone นะครับ แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่สามารถเปิด AFK ฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะปิดเครื่องไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ก็ยังสามารถที่จะฟาร์มได้อย่างต่อเนื่อง ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ หากสนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ข้างใต้คลิป หรือใส่โค้ดอนิเมะสองนะครับ เพื่อรับเพชรฟรี เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อหรือแลกเวลาการใช้งานได้เช่นกันนะครับผม อยาก AFK ต้อง ยู จี Phone เลยครับ
โอเคนะครับ ขอแทรกเรื่องการใช้งานการ์ดก่อนนะครับ ก่อนเราจะพูดถึงความสามารถของมันนะครับ ซึ่งการใช้งานการ์ดหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับผมก็คือเวลาเราเปิด deck ขึ้นมาใช่ไหมด้านซ้ายเนี่ยมันจะเขียนว่า support card นะครับ บางคนคิดว่าใส่ไปเลยทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะเห็นผลทุกการ์ดเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับผมเอ่อการ์ดการ์ด support นะครับมันจะทำงานคู่กับการ์ดปาร์ตี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ผมใส่ใบแรกเป็น Super Idol เนี่ยก็จะทำงานแค่กับนารูโตะนะครับพอใบที่สองเนี่ยผมใส่ <coughs> ผมใส่จอมมันบูเนี่ยมันก็จะทำงานคู่กับ ดี โอ นะครับผมมันจะทำงานคู่กันเป็นคู่แบบนี้ไปนะครับไม่ใช่ใส่ทุกใบแล้วเห็นผลทุกใบไม่ใช่นะครับผมก็คือเห็นผลตามการ์ดปาร์ตี้หลักเรานะครับตามลำดับเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับการใช้งานการ์ดแล้วก็การทำงานของการ์ด support นะครับซึ่งขอเกริ่นก่อนนะครับผมก็คือในตอนเนี้ยในอัปเดตสองนะครับมันมี support card ทั้งหมดเนี่ยประมาณเก้าใบที่ผมหาได้นะครับแต่ว่าถ้ามันแบบว่ามีเยอะกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเขียนไว้ใต้คลิปแล้วก็ปักหมุดไว้แล้วกันนะครับผมหากมีแบบว่าเพิ่มมานะครับเพราะว่าในปัจจุบันที่ผมเปิดได้เนี่ยมันมีเก้าใบแล้วก็ลองไปถามใน community ใน Discord ดูก็ ส่วนใหญ่จะมีเก้าใบกันซะส่วนใหญ่นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวผมไปเขียนให้ใต้คลิปนะครับซึ่งผมจะไล่ความสามารถทุกใบให้เลยนะครับผมในคลิปนี้แล้วก็พูดถึงเราเนี่ยควรเอาแบบว่าแต่ละใบเนี่ยไปใช้ยังไงดีนะครับผมให้มันแบบคุ้มค่าที่สุดนะครับโอเคมาเริ่มจากใบแรกนะครับผม Wooden Lock อันนี้นะครับ Wooden Lock นะครับผมมีความสามารถก็คือมีโอกาสหลบการโจมตีของศัตรูนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น Ninja Wait นะครับ Ninja Wait อันนี้นะครับผมก็คือ boost เลือดของเราเนี่ยหรือว่าเพิ่ม เอช พี ของเรานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผม Power Candy นะครับ Power Candy นะครับผมจะเพิ่ม damage ของเราเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่จะลดเลือดของเราเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือตีแรงแต่ว่าลดเลือดประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ Lucky Charm นะครับ Lucky Charm เนี่ยจะทำให้ไม่ติดสถานะในสอง turn แรกนะครับผมก็คือสถานะของศัตรูเนี่ยจะไม่ติดกับตัวเราที่เราใส่การ์ด support นี้อยู่ในสอง turn แรกนะครับผม โอเคแล้วก็ต่อมาก็คือ Candy Friend นะครับ Candy Friend เนี่ยคือมันจะเพิ่มเอ่อ เอช พี ของเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเวลาเรากำจัดศัตรูได้นะครับคือสมมติถ้าเราแบบว่าศัตรูออกจากสนามไปนะครับผมเราจะได้เลือดกลับมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดตัวเองทั้งหมดนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับผม Shadow Shadow อ่านว่าอะไรเนี่ยคำหลัง <laughs> อ่านไม่ออกก็ขอเรียกว่าการ์ด Shadow แล้วกัน อ่า การ์ดนี้นะครับ คือความสามารถของมันเนี่ยก็คือ ปิดความสามารถของศัตรูเนี่ยหนึ่ง turn นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ Ethereal Protector นะครับ เอ่อ การ์ดใบนี้ถือว่าโอเคมากเลย ก็คือจะลด damage ที่ได้รับเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ว่ามันมีข้อแม้ก็คือจะลดลงเรื่อยๆ ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือลดครั้งแรกเนี่ย สามสิบ ลดครั้งที่สอง ยี่สิบ ลดครั้งที่ สามสิบ แล้วก็ลดครั้งที่สี่จะเป็นศูนย์ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็คือ Slug Medic นะครับ Slug Medic เนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับผม ก็คือ heal สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละ turn นะครับผม คือเวลาถึง turn เราตีเนี่ย เราตีไปนะครับผมก็ heal เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม turn หน้าก็ตีไปปุ๊บ ได้ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับผม ก็คือเป็นการตีเพิ่มเลือดประมาณนี้นะครับ มันก็คือ heal แหละนะครับผม ตามชื่อมันเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับผมจะเป็น Super Idol นะครับ Super Idol เนี่ยก็เพิ่ม damage หรือว่า เอช พี ของเราเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในการ์ดเนี่ยมันเขียนว่า Stat ก็คือ Stat การ์ดเรามันมีแค่ <coughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย Stat การ์ดเรานะครับ มันมีแค่ เอ่อ เอช พี แล้วก็ damage นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยก็เพิ่มทั้งสองอย่างเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตามนี้นะครับ แล้วแต่ละใบเนี่ยควรใช้กับการ์ดอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยแต่ละการ์ดเนี่ยมันก็จะเหมาะกับแต่ละใบอยู่นะครับผม แต่ผมเนี่ยถ้าไล่บอกแต่ละใบเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยผมจะพูดภาพรวมให้แล้วฟังแล้วกันว่าการ์ดไหนควรอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า หากเราเนี่ยเป็นแบบว่าเราเนี่ยแบบอยากจะสู้บอส อยากจะผ่านบอสในประตูต่างๆ แต่ว่าเราเนี่ยโดน one hit เลยทีเดียวในแต่ละบอสนะครับผม ในกรณีที่เราเนี่ยโดน one hit เลยนะครับผม การ์ดที่เหมาะเนี่ยจะเป็นการ์ดเพิ่ม damage โดยตรงนะครับผม หรือว่าเพิ่มอัตราหลบเพื่อแบบว่าเออมีโอกาสให้หลบแบบว่าได้ตีฟรีรอบนึงเผื่อจะแบบว่าสู้สู้ชนะได้อะไรประมาณนี้เข้าใจ feel ใช่ไหมครับ ก็จะมีการ์ดนี่นะครับผมเอาไว้หลบนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเวลาสู้ก็แบบว่าภาวนาไปด้วยให้มันหลบได้นะครับ จะได้ตีฟรีหนึ่งรอบนะครับผม แต่ว่าถ้าเอาไว้โอเคเนี่ยคือเป็นการ์ดที่เพิ่ม stat โดยตรงเลยก็คือการ์ดนี้นะครับ Power Candy นะครับ ก็คือเริ่มมาเนี่ยเราเนี่ยลดเลือดเรา สามสิบ ก็คือลดไปเลยยังไงแล้วก็โดน one hit อยู่แล้ว แต่ว่าเราได้ตีครั้งแรกเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ หรือว่าอีกอย่างนึงก็คือเป็น Super Idol นะครับผม มันก็เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผม แต่ว่า มันจะไม่ลดเลือด แต่ว่าถึงยังไงเนี่ยแบบว่าไม่ลดเลือดแล้วก็โดนทีเดียวอยู่แล้วนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยใส่ Super Idol หรือว่า Power Candy ก็ได้นะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะผ่านบอสแต่โดน one hit นะครับ ก็ลองเพิ่ม damage โดยตรง แล้วก็ตีดูนะครับผม ไม่ก็ใช้ดวงในการหลบดูจะได้ตีฟรีรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วน อ่า คนที่แบบว่ายืนสู้ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการลงร้อยชั้น หรือว่าลงอินอะไรพวกเนี้ย หรือว่าลง rank อะไรพวกนี้นะครับผม ที่แบบว่ายืนสู้กับการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ย มันก็มีประมาณ สาม ใบ ประมาณ สี่ ใบแล้วกันที่แนะนำนะครับผมใบแรกก็คือ Candy Friend นะครับก็คือเวลาเราตีไปแล้วชนะเนี่ยเราก็ได้เลือดกลับมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับต่อมาก็คือ Ethereal Protector อันนี้นะครับผมก็คือรับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดมาเรื่อยๆ สามสิบ ยี่สิบ สิบ อะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมรับแบบว่าดอกแรกได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ที่ลองที่แบบว่าเกือบดีสุดผมให้ใบนี้แล้วกันนะครับผมนี่ก็คือ Slug Medic นะครับก็คือทุกครั้งที่เราได้ตีเนี่ยเราก็ฮิวเลือดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ทำให้ยืนในเวลาสู้เนี่ยได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ที่ดีสุดตอนนี้ส่วนตัวนะครับผมผมมองว่าเป็น Super Idol เลยนะครับก็คือเพิ่มทั้ง เอช พี แล้วก็ damage เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับผมก็เอาไปลงร้อยชั้นลงอินเนี่ยถือว่าคุ้มค่าและแบบว่า ดีมากๆนะครับไต่ได้หลายชั้นมากๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งแต่ละการ์ดเนี่ยมันก็จะเหมาะกับแบบว่า การ์ดแต่ละใบอยู่นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานเลยจริงๆแต่ว่าที่ผมพูดเนี่ยเป็นภาพรวมการใช้งานเฉยๆนะว่าเราเนี่ยควรใช้ประมาณไหนหากทีมเราประมาณนี้นะครับผมโอเค เพราะงั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผมการเล่นเกมเนี่ยมันสนุกที่เราเนี่ยครับผมจับนู่นมาใส่นี่นะครับผมทำ combo ทำ build ต่างๆให้เราเนี่ยเล่น content ของเกมได้เยอะได้แบบว่าผ่านไปแต่ละขั้นอะไรเงี้ยได้มากขึ้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคลิปผมก็เป็นคลิปแนะนำแล้วกันนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด sub ช่อง gaz ศูนย์ เค ด้วยส่วน เอ่อเรื่องการใช้งานของการ์ดต่างๆเนี่ยความสามารถของการ์ดต่างๆเนี่ย ที่ผมคิดไว้เนี่ยจะทำเป็นคลิปแต่ส่วนตัวผมมองว่าเดี๋ยวผมทำเป็น Google Sheet ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอ่านกันน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าความสามารถของการ์ดแต่ละใบเนี่ยคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวถ้าทำเสร็จหรือว่าแบบว่าทำไว้คร่าวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอ่อแปะลิงก์ Google Sheet ความสามารถของการ์ดทุกใบในเกมนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย